สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จถึงเมืองลาควิลาของอิตาลี โดยรถโป๊ปโมบิลเพื่อร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ โอกาสฉลองเทศกาลเพื่อการอภัยที่เกิดขึ้นในเมืองนี้ ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ในบทเทศน์ของพระองค์ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงตรัสถึงเฮลิคอปเตอร์ของพระองค์ที่ลงจอดท่ามกลางหมอกหนาทึบในเช้าวันนั้นที่ลาควิลา เพื่อไตร่ตรองถึงการเชื่อมโยงระหว่างความทุกข์ลำบากและความเมตตา นักบินเฮลิคอปเตอร์ต้องบินวนไปรอบๆ รอบ แล้วรอบเล่า
Il pilota dell'elicottero girava, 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 girava.
จากนั้นเขาก็เห็นช่องว่าง ระหว่างหมอก ซึ่งมัน เล็กๆและเขาก็บิน
Alla fine ha visto un piccolo buco e
เข้าไปในนั้น เขาทำการบินได้อย่างมืออาชีพ
è entrato lì, è riuscito. Un maestro.
พอคิดได้ถึงความทุกข์ยากลำบาก
Ho pensato
ด้วยความทุกข์นี้ สิ่งเดียวกันจึงได้เกิดขึ้น
nella miseria. Con la miseria succede lo stesso.
เราบิน วนไปรอบๆ
E giriamo, giriamo.
แต่เมื่อพระเจ้าทรงเปิดช่องทางเล็กๆ
Ma dalle volte il Signore fa un piccolo buco,
ให้เข้าไปที่ นั่น สิ่งเหล่านี้คือ บาดแผล ของพระคริสต์
metteteli dentro, sono le piaghe del Signore.
และความเมตตาของ พระองค์
E lì è la misericordia, ma nella tua miseria
ในความทุกข์ยากลำบากของลูก
c'è il buco che nella tua miseria il Signore ti fa per poter entrare.
จะมีช่องว่าง อยู่แทรก อยู่ ซึ่งพระเจ้าทรงนำลูกให้เข้าไปข้างในได้ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังทรงตรัสถึงสมเด็จพระสันตะปาปาเลซิสทินที่ห้า ซึ่งเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์แรกที่ลาออกจากตำแหน่งสมเด็จพระสันตะปาปา ซึ่งมีหลุมฝังพระศพอยู่ในลาคิวลา สมเด็จพระสันตะปาปาเซเลสทินที่ห้า
Da sempre
เป็น ตัวอย่างที่กล้าหาญในการประกาศข่าวดีเพราะไม่มีตรรกะแห่ง
Celestino quinto è stato un testimone coraggioso del Vangelo,
อำนาจใด
perché nessuna logica di potere lo ha potuto imprigionare e gestire.
ที่สามารถกักขัง หรือควบคุมพระองค์ได้
In lui noi ammiriamo una Chiesa libera
ในสมณสมัยของพระองค์นั้น เราชื่นชมพระศาสนจักรที่ปราศจากตรรกะทั้งโลก
dalle logiche mondane e pienamente testimone di quel nome di Dio
และ เป็นพยานถึงพระนามของพระเจ้า
che è misericordia.
ซึ่งนั่นคือพระเมตตา หลังจบพิธีบูชาขอบพระคุณ พระองค์ทรงเปิดประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งการให้อภัยของมหาวิหารซานตามาเรียดีคอเรมาโจ เพื่อเปิดเทศกาลแห่งการให้อภัย ซึ่งได้รับการจารึกไว้ว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ โดยยูเนสโก พระองค์ทรงเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์แรกที่เปิดประตูศักดิ์สิทธิ์นี้ นับตั้งแต่สมเด็จพระสันตะปาปาเซเลสตินที่ห้า เมื่อ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ปีที่แล้ว ประตูนี้จะเปิดค้างไว้ในคืนวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมของทุกปี หลังจากที่สมเด็จพระสันตะปาปาเซเลสตินที่ห้า ประกาศว่าใครก็ตามที่ผ่านเข้าประตูไปในคืนนั้น ได้สารภาพบาปและสำนึกผิด จะได้รับพระคุณการุณบริบูรณ์ จากนั้นสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงสวดภาวนาต่อหน้าหลุมฝังพระศพของสมเด็จพระสันตะปาปาเลซิสตินที่ห้า ซึ่งเดิมพระองค์เป็นพระสงฆ์คณะเบเนดิกติน ที่ได้รับตำแหน่งเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาในมหาวิหารเดียวกัน เมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ และได้เป็นสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์แรกจากสามพระองค์ในประวัติศาสตร์ของพระศาสนจักรที่ทรงลาออกจากตำแหน่ง